อ่าสวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะนะคะ อันนี้เป็นตู้อบขนาดหนึ่งตันนะคะ เป็นรุ่นครอบครัวค่ะไซส์ครอบครัว อันนี้เราแปลงเป็นระบบดีเซลนะคะ อันนี้ก็ test เตรียมส่งลูกค้านะคะ ขนาดหนึ่งตัน ตัวนี้เราขายอยู่ที่แปดหมื่นห้านะคะ อันนี้เป็นระบบดีเซลนะคะ ระบบก็ทำงานปกติแล้วนะคะ อันนี้ก็ test เตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ขนาดหนึ่งตันครัวเรือน ราคาแปดหมื่นห้านะคะ ตัวนี้โอเคเป็นรุ่น กระทัดรัดนะคะหนึ่งตันครอบครัว ก็ตอนนี้ช่างก็ test ระบบน้ำมันดีเซลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เสียงเครื่องก็นิ่มมากก็ลองระบบเรียบร้อยก็เตรียมพร้อมจัดส่งแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ มาปุ๊บซื้อปั๊บเลย ลูกค้าง่ายมากเลยค่ะ เห็นตัวปุ๊บ ก็ มัดจำก็เตรียมจัดส่งอยู่นะคะ ตอนนี้ นะคะ วันนี้เราก็จะมีจัดส่งนะคะ ก็จะมีตู้ข้าวขนาดหนึ่งตันนะคะ แล้วก็มิซูตัวนี้ไปบึงกาฬนะคะสองแถว เอ็ม ซี หนึ่งแปด อันนี้ช่างก็เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้แล้วนะคะ ก็เตรียมจัดส่งวันนี้ ก็โอเคแล้ว วันนี้ก็จะมีจัดส่ง สามชิ้นนะคะ ก็จะมี รถเกี่ยวข้าวมิซูนะคะ เอ็ม ซี หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ส่วนตัวนี้แปดหมื่นห้านะคะ แล้วก็มีตู้อบสองจุดแปดตันนะคะ ที่เรา ทำการล้างกันเมื่อวานนี้ ตัวนี้ก็ส่งจังหวัดเลยนะคะ ราคาตู้อบข้าว เอ่ออยู่ที่สองจุดแปดตันอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะคะ พร้อมติดตั้งพร้อมแปลงแก๊สเอ่อพร้อมติดตั้ง พร้อมส่งนะคะ โอเค ช่วงนี้คิวก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ ช่างเรา นี่ก็สามศูนย์หนึ่งก็ติดจองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอทำการเช็คส่งพรุ่งนี้ เอ้ยอาทิตย์หน้าค่ะ โอเค สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ เครื่องมือการเกษตรเราก็มีนะคะ หลายอย่างนะคะ เครื่องสีข้าวกล้องตัวนี้ก็ขายแล้วนะคะ ก็เตรียมจัดส่งเชียงราย ก็สินค้ารอจัดส่งก็อยู่หลายตัวเลยค่ะ นี่ก็ใช่กองนี้ก็ใช่นะคะ โอเค ก็ สนใจอุปกรณ์การเกษตรนะคะรถเกี่ยวรถนาเครื่องสี ตู้อบนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นี่ก็รอเตรียมเช็คจัดส่งนะคะ สามศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ โอเค สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรดานะคะ เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งหกนะคะ แล้วก็เบอร์แอดมินเพจก็เป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้านะคะ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ